ตอนนี้ก็ได้มาถึงวันที่ 19 แล้วก็ใกล้จะถึงวันที่ ฝูง undead จะออกมาแล้ว ดังนั้นตอนนี้กองทัพของเราก็ได้เตรียมการเป็นที่เรียบร้อย โดยที่มีพลปืนจำนวนเกือบจะ 20 นายจำการอยู่ตรงแนวหน้าตรงนี้ แล้วเราก็จะสกัด undead ฝูง undead จากตรงนี้ไว้ก่อน แล้วพอมันผ่านไปได้ เราก็จะถอยออกมาย่นที่ แนวหลังของเราคือปราการด่านสุดท้ายของเรานั่นเอง มา แล้วก็ตอนนี้ก็เตรียมรับมือได้เลย เหลืออีกไม่กี่นาทีก็น่าจะออกมาแล้ว ไหน คนไหนว่าง คนไหนว่างงาน คนนี้ว่างใช่ไหม มา ตอนนี้ประชากรของเราก็เต็มไปเรียบร้อยนะครับ ไม่สามารถสร้างบ้านได้เพิ่มเติมแล้ว อันนี้เหลือแค่รอเท่านั้น มาแล้ว wave แรกจะเป็นใน wave ของ ซอมบี้ไอซอมบี้โล แล้วก็ซอมบี้ธรรมดา แล้วก็กูล แล้วก็โกเลมหิน แล้วก็ทางฝั่งปราสาทก็จะมีฝูงค้างคาว ฝูงแบท แล้วก็อะไรอีกก่อน เป็น อะไรอะ อ๋อ อัศวิน King Knight อัศวินดำ แล้วก็ไอ ซอมบี้อ้วน ไม่ถือนี่ แล้วก็ไททันซอมบี้ เอาละ เตรียมพร้อมรับมือ เอาละครับ ตอนนี้ พลธนูยาวของเราก็เริ่มยิงมาแล้ว จากแนวหลัง ลองโบของเรา เลยสั่งให้ธนูยิงพวกฝูงค้างคาวก่อน เราเสียพลปืนไป2นะ ตอนนี้ โอเค ได้ยังได้ยังได้ เดี๋ยว เราจะเอาไอ้ตัวนี้มาฮิว ตัวฮิวของเรา เอาละฮะ ดูสิ ระหว่างป้อมปืนของเรากับ โกเลม ดูที่จะเอาอยู่ไหม เราต้องบังคับให้ยิงโกเลมนะ ถอย เราต้องถอยแล้ว เราต้องถอย เราต้องบังคับถอยก่อน นี่ แล้วก็ยิงโกเลม แล้วก็เอาตัวฮิวมาฮิวตรงนี้ใกล้ๆ เราจะสั่งให้ มากิเจียของเราในการยิงโกเลมไว้ก่อน เยี่ยม ยิงโกเลมเข้าไว้ ยิงโกเลม ยิงโกเลม ใช่ ใช่ ยิงโกเลม ยิงอ้วนด้วย ยิงอ้วน ยิงอ้วน ให้ระเบิด นี่ โกเลมเริ่มทำงานละ โอ้โหไอตัวกระเลมมัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวตัวฮิวตัวฮิวตัวฮิว ฮิวฮิว กดฮิวโอเค ทำการยิงทำการยิง ยิงเข้าไปยิงเข้าไปอย่าให้มันปาถึงเรา สวยอีกตัวหนึ่งอีกตัวเดียว ตอนนี้ต้องรีบกำจัดโกเรมไปก่อน กำจัดตัวปัญหาของเรา นี่เรียบร้อย เหลืออีกตัวหนึ่งตัวสุดท้าย กำจัดมันเรียบร้อย ไป แล้วก็ เคลียร์ตัวคลิปเล็กๆโอ้โหกระจาย เอายิงไอ้หมาในเอาหมาในตาย ไหนดูเว็บต่อไปเว็บปราสาท ไอ้อัศวินนี่มีความสามารถก็คือมันจะหักเหกระสุนได้นะเวลาเรายิงมันมีโอกาสที่เราจะยิงพลาดได้ แต่เราไม่น่าเป็นห่วงเพราะว่าเราใช้จำนวนที่มากกว่าในการระดมยิงเข้าไป ถึงแม้จะพลาดก็น่าจะโดนสัก 2-3 คนนั่นแหละ นี่ยิงเข้าไป สิ่งที่ต้องสำคัญที่สุดของตัวอัศวินดำก็คือไอ้ Undead นะ King Knight ก็คือมันสามารถขึ้นมาที่ปราสาทได้นะ ถ้ามันมาตรงจุดนี้ได้เราจะแย่ คือเราต้องถอยละไม่ได้ละ ถึงเวลาถอยของเราละ มาถอยตั้งหลัก โอเคเราจะต้องถอย มาประจำการ เราจะเอาตัว นี่ลงไปข้างล่าง ไปประจำการข้างล่าง มากิเทียขึ้นมา แล้วก็ยิงอัศวินดำ ตัวฮิวตัวฮิว เยี่ยม ลงมาเตรียมรับมือนี่ ตัวฮิวก็อยู่ด้านล่างนี่เลย เราขยับตัวฮิวอีก3ตัวตรงนี้มาช่วยกันฮิวอัศวินของเรา โอ้โหดูระเบิดของเราดิ ขยับเข้ามาข้างหน้าหน่อยตัวระเบิด เยี่ยม โอ้โหโดน นี่ลองโบของเรามีประโยชน์มากนะก็คือมันยิงแถวหลังให้แถวหลังติดไฟอะไรเงี้ยเพื่อลดเลือดก่อน พอมาถึงตรงนี้ HP ของคีปก็น่าจะเหลือประมาณครึ่งหนึ่งทำให้เราสามารถกำจัดได้ง่ายนะอย่างเช่นไอตัวอัศวินไอ Undead King Knight เนี่ย ก็ถ้าเรามันจะไม่แพ้พวกปืน ยิ่งเรามีไอลองโบที่มีติดไฟด้วยอย่างเงี้ย มันจะลดเลือดของมันทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งเงี้ยทำให้เราไอกำจัดได้ง่าย หรือว่าจะใช้ตัวปาระเบิดก็ได้นะแต่ตัวปาระเบิดนี่ต้องใช้ระยะที่ใกล้มาก มันต้องมีตัวที่แบบเดินข้างหน้ามาก่อนแบบนี้แล้วถึงจะมันจะปาระเบิดไปข้างหลังได้ นี่ให้ดูนะตัวปาระเบิดมันจะปาไม่ค่อยโดนอัศวินเท่าไอ ตัวอันเดส ชื่ออะไรวะลืม Death Knight โอเค Death Knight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  จะจำไว้ เรียกว่าอัศวินดำดีกว่าง่ายกว่าเยอะ ไหน wave แรกมีเท่านี้นะไปดู wave 2เลย ต้องดูเวลาด้วย เวลาประมาณตี 3อย่างนี้ก็ไม่น่าจะมี wave 2ละอันนี้น่าจะเป็น wave น่าจะมี wave เดียวให้เราต้องสู้นะ โอ้โห ดูปืนของเราดิ ยิงทีนี่คือตายนัดขอคนละนัดพอชิ้นละนัด โอเคน่าจะเรียบร้อยน่าจะเสร็จแล้ว มาต่อไปเราก็ สั่งให้พลเมืองของเราชาวบ้านธรรมดา เก็บเกี่ยวทรัพยากร มี2คนใช่ไหมเป็นอันนี้ฆ่าทิ้งเลยเอาไว้จำเป็นวันนี้สโลก็กำจัดทิ้ง โอ้ ดูเหมือนว่าไอ้แมกกิเทียของเราจะตายไปเยอะมาก น่าจะหมดแล้วเนาะ เก็บข้างบนนี้ด้วยกำมะถัน น่าจะโกไม่ใช่กำมะถัน แล้วก็ขึ้นมาเก็บด้านบนนี้ แล้วทุกคนส่วนข้างล่างนี้ผมจะเอาเก็บไปแค่ tower หินพอนะไม่ถึงขั้นถึงขั้นไฟเพราะว่าผมจะใช้เอาแค่เป็น SP ที่มี NC ที่ประมาณพอๆกับ tower ไฟเลย อัปเกรดไป เนี่ยไอขั้นหินก็คือ SP อยู่ที่ประมาณ350และขั้นไฟก็คือ350เหมือนกัน ส่วนด้านบนนี้จะเอาเป็น เอ๊ะเราใช้ปืนนี่หว่า เราใช้ปืนเราก็ไม่ต้องไฟถึงขั้นไฟนี่ หินก็พอ ถ้าปืนติดรถไฟได้นี่คือเท่มากเลย เอาละใส่ไปอีก แล้วก็ถอยมาตอนนี้ถอยมาก่อน ไหนดูสิเรายังไม่ได้สร้างอะไรบ้าง นี่ขึ้นมา โบของเรา เรายังไม่ได้สร้างสิ่งที่เรายังไม่ได้สร้างใช่ไหมก็คือนี่ทองเรามี250มันก็คือร้านค้านั่นเองเราจะสร้างไว้ตรง ไหนว่างบ้าง ไม่ว่างเลย ตรงนี้ย้ายได้ไหม ย้ายไม่ได้ สร้างแล้วสร้างเลยงั้นก็ขึ้นไปสร้างด้านบนดีกว่า นี่ ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะทำการสคริปต์ เร่งเวลาในการเจอกับคลีปดีกว่า อันนี้เป็นฟ้าใช่ไหมฟ้าก็ไป ลองโบ มาเลย ไหนดูคลิปหน้าสิปล่องไฟมี1โอเค ผมจะไม่เสี่ยงเอาไอ้มือปืนอยู่ตรงนี้แล้วนะ เพราะว่าไอ้ ค้างคาวผมดู ค้างคาวทำพิษกับไอ้มือปืนของผมมากโดนโฉบไม่กี่ทีก็ตายแล้ว เดี๋ยวผมจะอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวให้กันให้ช่วยยิงฝูงค้างคาวกัน มาพูดแล้วก็ทำการสกิปกันเลยดีกว่า ไป ฟาสอันนี้ได้ฟาส มาแล้ว เอาล่ะเป็นหนองน้ำออกมากับ ยังนะยังไม่ถึงหัวข่าว ไร อันนี้ไม่ใช่อันนี้คนออกมา มาแล้วครับ เขาว่าอันนี้ค้างคาวออกจากปล่องไฟของปราสาทแล้วนะ มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อ่ะเดา ว่านี่ไง ตามจำนวนของวันเลย มาแล้วยิงครับการยิง ตัวกูนี่ไม่ต้องยิงก็ได้นะ แล้วก็เดี๋ยวขยับไปนี่ก่อน ขยับของตัวปาระเบิดก่อนอยู่ใกล้ๆนี้ เอาละเวฟแรกจะเป็นเวฟของโกเลมหินกับ อะไรดูก่อน เหตุกับซอมบี้ธรรมดาแล้วก็ของปราสาทจะมีไอ้ฝูงค้างคาว น่าจะมีคิงไนท์ด้วยนะอัศวินดำนี่ไงมีอัศวินดำด้วย เอาละฮะจะทำการยิงฝูงค้างคาวก่อน ยิงกับฝูงค้างคาวเลย อุ้ยอันตรายอันตราย อันตรายมากอันตรายมาก ไหนหมดหรือยังฝูงค้างคาวโอเคค้างคาวหมดแล้ว ยังไม่หมดยังไม่หมดนะ โอเคน่าจะหมดแล้วนะครับ เอาละ เราจะเอาเป็นพลมาร์เก็ตเทียลงมาข้างล่างดีกว่า เราจะเอาขึ้นไม่น่าจะมาได้นะ ให้อยู่ตรงนี้ไว้ก่อน นี่น่าจะได้แล้วนะ ไปดูอัศวินหน่อยอัศวินดำตอนนี้อัศวินดำถึงไหนแล้ว อัศวินดำถึงตรงนี้อยู่เลย ไม่กล้าเสี่ยงอะไม่ค่อยดูไม่ค่อยปลอดภัยอ่ะ ดูมันเคลี้ยงดิอันตรายอ่ะ ไม่เป็นไรอยู่ตรงนี้ก็ได้มาวัดไปเลย ยังว่ายังไงก็ไหวตอนนี้เราอะ แล้วก็ขยับตรงนี้เข้ามา จะต้องต้านอัศวินดำให้ได้ นี่เอาไปเลย เดี๋ยวเพิ่มน้ำยาให้กับพลทหารไอ้พลทหารราบของเราดีกว่าเป็นน้ำยา armor กับ HP ใช่ไหม เป็น HP มา สาดเข้าไปสาดเข้าไปใครยังไม่มีก็สาดเข้าไปอีก เอ armor ต่อ ใส่ให้หมดเอาให้หมด นี่ใครไม่มีเอาให้หมด เฮ้ยลงมาก่อน เอาละ การฮิว มาแล้วฮะตอนนี้ เวียงไปเยี่ยม สวยมาก ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยเดี๋ยว ถอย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  ยิงเข้าไปยิงเข้าไป เอ๊ะโดนนะโดนนะเดี๋ยวแป๊บนึงเราลืมดูไปเลย โดน เยี่ยม มาขยับเข้ามา เอาละถึงเฟสของอัศวินละ นี่ช่วยกันยิง รอบนี้มันมากันหลายตัวนะเนี่ย แต่ไม่น่าจะเป็นไรสำหรับเรา ไม่น่าจะต้องขึ้นเฮ้ยไม่น่าจะขึ้นนะเพราะว่าตรงนี้ไม่มีให้อะไรให้พังแล้วนะ อ่ะยิงไปเลยดมยิงไป ดูสิจะต้านได้ไหม ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปลมยิงเข้าไป ยิงเข้าไป เยี่ยม ยิงเข้าไปอัศวินดำ นี่ไม่ใช่ปัญหา ยิงอีก เยี่ยม ไปดูประชากรดีกว่า นี่เราได้ธนูลองโบขึ้นมา แล้วก็ประชากรเพิ่มมาอีกอันนี้เป็น HP ใช่ไหม มาก่อน อันนี้เป็นเอากำจัดทิ้ง ตัวนี้ก็กำจัดทิ้งกินอาหารเยอะ ไอ้ตัวนี้ HP ก็ได้เป็นทาร่าไปเลย ก็ไม่ให้เสียของ ยิงเข้าไปอย่าให้มันขึ้นมาได้ ยิงไปอีกเยี่ยมยิงโอ้โห ยิงทีนี่คือเลือดลงครึ่งหนึ่ง ถ้ามันหลบไม่ได้นะถ้าอัศวินหลบไม่ได้คือครึ่งหนึ่งเลยของเลือด ดูลองดู โอ้โห อันนี้มันได้หลบได้อยู่ ก็มันกัน damage ด้วยนะกัน damage จากพวกแบบตีระยะไกลอย่างเงี้ย กัน damage ลดลงเนี่ยดูขึ้น14 25 12 22เนี่ย จริงๆ damage ก็อยู่ เหรออยู่ประมาณนี้อ่ะ นี่ไงอยู่ประมาณ30บางตัว ยิงเข้าไป อัดเข้าไปอีกเยี่ยม อัดไปสะใจดี อัดไปทีละครึ่งอัดไปรวดเดียวไปเลยแบบบึ้งบึ้งอย่างเงี้ย โอ้แตก ตัวแตก เอาละเอายิงเข้าไป drop ของด้วยเมื่อกี้ อันนี้จะเป็น wave น่าจะ wave สุดท้ายแล้วนะ สวยยิงเข้าไป สวย ยิงอีก ยิงสิ เอาระยะไม่ถึงเหรอ ยิงเข้าไป ไหนดูสิ ไม่เหลือละ โอเคเคลียร์นะเปิดดิสถานแล้วเคลียร์ สวย เราก็ผ่านคืนที่12ไปได้ นี่ก็เป็น armor เอาเป็น longbow ไปเลย ขึ้นมา ขึ้นไปเลย อันนี้เป็น glow farming ก็ longbow ไป เอาละได้ร้านค้ามาแล้วตอนนี้ อันนี้ใช้1โกนะไหนดูสิทำอะไรได้ เพิ่มแสงไฟเหรอ อ่ะ สว่าง เอาไปเลยสว่างมาก มาตกแต่งนิดนึง มาขอตกแต่งก่อนเพิ่มความสวยงาม อันนี้ไม่ต้องอะ เป็นตรงนี้ นี่ แล้วก็ตรงไหนมันมืดอีกตรงนี้ได้ไหมได้ ตรงนี้ทางเข้านี้ ได้แล้วก็อันนี้ทิ้งไปเลย มา อันนี้จะเป็นตรงส่วนของหน้านี้ นี่เพิ่มความสว่าง เฮ้ยติดเซฟ ไปลองโบร ไปเก็บเกี่ยวทรัพยากร ไม่ไหนนะอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นอะไรนี่เป็น stone อีกแล้วเหรอ อันนี้เป็น stone อย่างเงี้ย stone จะหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย หมดแล้วมั้งเนี่ยไม่มีอะไรทำแล้วอันนี้เป็น iron นะ iron ยังพอมีอยู่ นี่อะไรอันนี้เป็นโกก็ลงมาข้างล่างนี่เลย อันนี้เป็น stone อ๋อไม่มีแล้ว เลือกเฉดสีได้ด้วย เอาสีเหลืองนั่นแหละ สีสว่างดี ให้เหมือนชาวบ้านหน่อย เอาละทำการรื้อ อันนี้มาช่วยกัน ไอตัวนี้จะเป็นตัวสร้างนี้นะ เอาละทุกคนเตรียมพร้อมละเราจะทำการ skip ไปคืนวันที่13ไม่น่ามีอะไรเป็นห่วงแล้วตอนนี้ งั้นก็ ลุยกันเลย เอาละมาดูดีกว่าว่าคืนนี้ตัวอะไรจะออกมาบ้าง มาแล้วตัวนี้เป็น อ๋อไม่ใช่ มาคิดว่าใช่ เดี๋ยวดูดีกว่าถ้าต้องดูก่อนว่าไอ้ Undead Bat จะออกมาไหม ถ้าค้างคาวไม่ออกมาผมก็จะขยับนี้ไป ละ โอเคสรุป Undead Bat ออกมานะ ออกมาอย่างนี้ก็เตรียมพร้อมสิครับ มาตัวฮิวก็เตรียมฮิวเลย ฝูงค้างคาวออกมาแต่เขาบอกว่าฝูงค้างคาวแค่ออกมาอย่างเดียวนะไม่มีซอมบี้ตัวอื่นออกมาเลยตอนนี้ โอ้เยอะอะ ออกมาแล้วตอนนี้เป็นบอสเขาบอกว่า บอสกิมก็คือลอร์ดบอสนั่นแหละออกมาแล้ว นี่ไงหน้าตาของบอส ชื่อ Grim เจ้า Grim นะฮะตอนนี้ ได้เป็นราชาปีศาจของปราสาทนี่แหละ ก็เราได้ถ้าเราฆ่าตัวนี้ได้ก็น่าจะจบ มั้ง ผมแค่เดานะ เพราะว่ามันมี ที่มันไม่จบเพราะว่าไอเนี้ยมันมีตรงนี้ มันจะ unlock ก็ต่อเมื่อเราถึงวันที่14อ่ะผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าไอ้บอสตัวนี้จะเป็นบอสตัวสุดท้ายไหม เอาละขอยิงค้างคาวให้ร่วงก่อนตอนนี้ มาระดมยิงค้างคาวมานะพวก โหสบายถ้ามีค้างคาวอย่างนี้สบายค้างคาวโดดๆเลยนะที่ไม่ใช่แบบ มีแบบ monster ด้านล่างอีกอะไรอย่างเงี้ย โอเคหมดละ มามันก็เจียลงมาข้างล่าง ตอนนี้ก็น่าจะเหลือแค่บอสกิมอย่างเดียว อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเอา มันไม่เสี่ยงดีกว่าเอาตัวระยะไกลไปสู้ มาเอาปืนนั่นแหละวัดกันเลย ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก อ๋อแล้วเหลือไว้ตัวเดียวด้วย เอาละเราทหารกล้าทั้งหลาย วันนี้พวกเจ้าก็ได้จะเป็นสักขีพยานของหมู่บ้านนี้ที่จะไปชิดลอร์ดบอสปราสาทที่เราได้ เจอมานานเนิ่นนานมาผ่านมา13วัน พวกเจ้าทั้งหลายจะได้เป็น พลทหารผู้มีเกียรติของหมู่บ้านอัสบอนที่สามารถล้ม ลอร์ดบอสได้ โอ้โหคึกขึ้นมาเลยได้ยินอย่างนี้คึกเลย แต่มันช้า skip ได้ไหม ขอแบบปึ๊ดเดียวแล้วบอสมาอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมทำให้ดูเอาแล้วคุณผู้ชมทุกท่านตอนนี้บอสก็ได้มาถึง จุดประจำการของการยิงของพลปืนของเรียบร้อย แต่ไม่ค่อยลดเท่าไหร่อ่ะขอดูเลือดก่อนเดี๋ยวขอเช็คเลือดแป๊บนึง ป๊าด11,000อย่าตายเฮ้ยวะนี่ เดี๋ยว ยิง โอ้โหเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนอยู่แย่ใดอ่ะ โอ้แหงเบ้ย โอ้แรงอ่ะ โอ้โหแรงใช้ได้เนี่ย ว้าแรงจังวะ ถอยกัน ถอยถอยถอยอยู่แย่ได้ โอ้ เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน เอ๊ะตาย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  เอาละทุกคนเราทำการส่งทหารของเราไปสู้ รีชีพไปเลย วัดไปเลยมา เอาลุมลุมลุม ลุมไปลุมไปลุมไป ลุมอีก อุ้ยอันตรายอะ ตามลุมตามลุมถึงที่ อุ้ยอุ้ยตายแน่ตายแน่ถอยก่อนถอยก่อน ถอยดิถอยดิ เดี๋ยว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  ลุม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 ไปเลยลุมไปลุมไป เออ นี่ ยัดไป ยัดไป ยัดแม่ง ยิงโยนไป นี่โยนไป เจ๋งมาก เจ๋งมาก โยนไปอีก นี่ตามอย่างที่มา มันโหดแค่ไหนก็จะเอามาตอนนี้ฆ่ามาให้ได้ เอามาให้ลงก่อน คุมตี คุมตี ตี ตี อ่ะ ปืนไล่ยิงด้วย เอาให้หมดตอนนี้ เอาให้หมด เฮ้ย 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 ระเบิด มันปาพวกกันทำไมเนี่ย ปาเข้าไป ปาไป ปาไป ไม่มีคีปเนาะ ปาไปอีก ไป ไป ลุยยิงไป อย่าหวั่น บอกเลยว่าอย่าหวั่น แค่นี้เอง มันพังเราเมืองไปกันหมดละ ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรต้องเสียละตอนนี้ ยิงเข้าไป คนปืนก็ยิงเข้าไป ไว้ ระเบิด ช็อตสุดท้าย เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ได้ล้มบอสไปเรียบร้อยนะทุกคน เอาละ สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน นี่เกมจบพอดีแล้วเนี่ย